เสียงรถไฟกับหัวใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง เผชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอเท้ารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกๆคนต่างมีความหวัง มีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเบ่งบาน เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง เผชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง
สี่ห้าองศาเนี่ย โอ้ยบางกลางขวาเลยกู <laughs> เดี๋ยวถ้าเอาโป่งยังไง
เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอเท้ารอคอยทนไม่ไหว
เหวีจริงๆ
จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาหาทางให้ได้ดี ในดวงตามีแต่ความหวัง ทุกๆคนต่างมีความหวัง มีความหวังเต็มคันรถไฟหัวใจเบ่งบาน เมื่อรถไฟเงียบเสียงจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าช่างเต็มด้วยความหมาย แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง เผชิญโชคผจญไปตามทางรถไฟไปส่ง
แล้วแต่รถอีตอกรถไถหน้ารถไถมันแห้งรถพกเกียร์อย่างเดียวแห้งมันเดียวรถไถอ่ะ เป็นยี่สิบสามสิบแรงเอง เราเรียกปิดท้ายได้เลยนี่ก็
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรล่องไปตามความฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโรพิสุทธิ์มาเลืองมารา
สี่สิบห้า
โอยามนี้เราวีแดงแสงโดยรา สกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รัง พุ่งไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง ตราบชีพยังแม้ชีวิตเจ้ายังบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินแม้ตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้า รางรา โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน
สอนคนเดินอย่างนี้ระวังเลยนะ ไอ้บอกบอกเขาจับอันนี้อย่างดี ตอนนี้น้ำ ลึกประมาณหนึ่ง
บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินแม้ตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจองกระเป๋าเดินทาง
มือสั่นเลยรถสั่นดอกเป็นสั่น
มุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้า รางราง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายัง
สิบโล
สิบขีด
สิบโลก็ต้องยางมา
ดูเส้นทางไปโรงแรมนะครับเส้นทางไปโรงแรม
เก่งแน่ นาดินี่นาดิ
นะดิจมูก
นะหู
มือ
นาดิ อะไรอีกนะคะ ได้ไหม ปากปากเหรอคะเรียกอะไรเขาเรียกว่า สาคู สาคู
เขานึกว่า
แม่เปิดไม่ได้
ใช่ไม่เกี่ยว
ไป
นิสัย เขาก็
ไม่เคย
ไปทำบุญเรา
ไปไหน
เขาให้อ่าสองร้อย
ไหนเอากุญแจมาดิ
ไปทำบุญที่โรงเรียน
ไหน
เขานึกว่าไปทำบุญ เราก็ถามว่าอยู่ไหนเขาก็อยู่กำแพงนั่นแหละ
แต่เธอไปไม่ลา ไม่ในความรู้สึก สำนึกในใจว่ารัก
แต่ไม่รู้เราก็บอกกันดีแล้วบอกให้ผมสองร้อย
ยามเช้าสดชื่นเสมอ
แต่มึงกล้าเขาทำไม
เธอตื่นพร้อมๆเช้าไปสู่ แยกกันชั่วครั้งชั่วคราว ออกบินรนมือสาวเท้าวางไว้รองชี
หน้าตาเนียนเลยนะเนียนเลยนะเนียนนิสัยแกแกเป็นคนรู้เลยอย่าเลย
กลับมา
เนียนเลยเนียน
ไม่มีแม้เสีย
เมื่อกี้ขอขอเบียร์ผมยัง
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันดารโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเรา ไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจไม่มีผ้าห่มคลุม
ตัวนี้นะ
กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณคุณหันมอง โรงเรียนของหนู
พี่ตาก็รบกวนพี่ตาก่อนนะ พี่มดก็ได้ครับ
ที่เด่นตรงนู้นนะ เด่นแน่ๆแน่ๆเป็น
กล่าวเสร็จแล้วก็มอบ โอเย่ด้วย คือ ดีใจนะครับ ครั้งนี้เป็นวันแรก ครั้งแรกที่เราได้ขึ้นมาที่นี่ ก็ก็เห็นความเป็นอยู่น้องๆน่ารักทุกคนนะครับ โดยเฉพาะทางครูทางเจ้าหน้าที่ ต้อนรับเราดีเกินคาด เราไม่คิดว่าจะมาเจออย่างนี้กินดีกว่านอนอยู่ที่บ้าน ที่บ้านลำบากนี่อีก มีเพื่อนบางคนพี่ๆบางคนหายไปก่อนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
นักการเมือง
ไม่ไหว ไม่จะเหนื่อยจากการเดินทาง แล้วก็ที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงก็คือทีมงานทผู้เฒ่า OFF-ROAD นะครับซึ่งผมเคย เคยได้ยินมาแต่เพิ่งเจอตัวจริงเสียงจริงวันนี้เองรวมถึงเมื่อวานนะครับรวมถึงคุณยอด
น้องพี่ชาย
อย่างพี่พศผมเคยได้ยินพี่จ่าผมเคยได้ยินเคยเห็นรถวิ่งผ่านมาครับแต่ว่า
เติมกันลื่นดิ
ไม่เคยได้เจอหน้ากันนะครับ พี่พรเคยเจอกันในวงเล่า นานมาแล้ว แล้วก็พี่ๆท่านหนึ่งที่ยังไม่ได้เจอหน้ากันครับ
เดี๋ยวฝนตกนะยาย
ครั้งแรก เราประมาณนี้นะเมื่อคืนก็มีคณะใหญ่ชลบุรีขึ้นมาก็ไปที่หนึ่ง ผมเชื่อว่าครั้งต่อไปความร่วมมือร่วมใจของพวกเราทุกๆคนนะครับก็ฝากข้อมูลไว้ที่ทาง ผู้ใหญ่ทางผู้ยอดว่า ถ้ามีความต้องการอะไรที่มันจำเพาะเจาะจงเราสามารถที่จะชี้ชี้บ่งได้นะครับเป็นอุปกรณ์เป็นเงินทุนการศึกษาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราน่าจะทำได้สมบูรณ์กว่านี้ในอนาคตนะครับส่วนครั้งนี้ มันขาดตกบกพร่องยังไงว่าของที่บริจาคมาเนี่ยมันมีบางส่วนที่ไม่ได้คัดแยกนะครับ อันที่ใช้ได้ก็ใช้อันที่ใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่าคิดมากเพราะเขาบริจาคมาแล้ว ส่วนที่เป็นเสื้อผ้ามือสองของหักนะครับ ก็ฝากทางโรงเรียน ในส่วนที่ยังใช้ไม่ได้ก็ยังมีบางส่วนที่คัดแยกไม่ทัน สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอบใจน้องๆที่น่ารักทุกคนอีกครั้งนึงครับ